สวัสดีครับ ผมเอจากกลุ่ม Cardano Thailand วันนี้จะมาสอนวิธีการ Set up Ledger Nano X เข้ากับ Yoroi Wallet เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการเก็บรักษาเหรียญ ADA ให้กับเรานะครับ การใช้งาน Yoroi Wallet ที่ผูกเข้ากับ Ledger Nano X เนี่ยยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับเหรียญ ส่งเหรียญ หรือการ delegate เพื่อการทำ staking จะแตกต่างกันเพียงอย่างเดียวตรงที่ปกติเนี่ยเราจะใช้ spending password ในการอนุมัติ transaction นะครับ แต่เมื่อเราผูกกับ Ledger แล้วเนี่ย การอนุมัติ transaction ต่างๆ เนี่ย เราจะต้องกด confirm ที่ตัว Ledger Nano X เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการรักษาเหรียญให้กับเรานะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ถ้าใครสนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Cardano และเหรียญ ADA ก็สามารถเข้ามาจอยกลุ่มเราได้นะครับ กลุ่ม Facebook cardano thailand และ Line กลุ่ม cardano thailand เช่นกัน โดยจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างใน description นะครับ โอเคครับ เรามาดูวิธีการ set up Ledger Nano X กัน โดยจะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกัน เดี๋ยวมาลองทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะทำการเปิดและตั้งค่าอุปกรณ์ Ledger ที่เราซื้อมา ขั้นตอนที่ 2 ทำการลงโปรแกรมที่คอมพิวเตอร์หรือมือถือ ขั้นตอนที่ 3 จะต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเหรียญต่างๆ ที่เราต้องการจะเก็บผ่านโปรแกรม Ledger Live ขั้นตอนที่ 4 สร้าง Account เพื่อเก็บเหรียญต่างๆ ยกเว้นเหรียญ ADA ซึ่งจะเป็นการสร้าง Wallet ใบใหม่ใน Yoroi สเต็ปที่ 1 การเปิดและตั้งค่าอุปกรณ์ Ledger โดยผมได้ตัดวิดีโอบางส่วนมาจาก ledger.com นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลย อันดับแรกกดปุ่มทั้ง 2 ปุ่มค้าง 3 วินาทีเพื่อทำการเปิดเครื่อง ในการควบคุมเครื่อง เราจะกดปุ่มซ้ายเพื่อเลื่อนไปทางซ้าย และกดปุ่มขวาเพื่อเลื่อนไปทางขวา และกดปุ่ม 2 ปุ่มพร้อมกันเพื่อกดเลือก ให้เรากดขวาเลื่อนไปเรื่อยๆ จนเจอคำว่า Set up as new device กด 2 ปุ่มพร้อมกัน จากนั้นให้ทำการตั้งพินโดยจะเป็นตัวเลข 4-8 ตัวเลข ให้ใช้ปุ่มซ้ายและปุ่มขวาเลื่อนไปที่ตัวเลขที่ต้องการ กด 2 ปุ่มพร้อมกันเพื่อเลือกตัวเลข เมื่อครบแล้วให้เลื่อนไปเครื่องหมายถูก จากนั้นตัวเครื่องจะให้เรา confirm PIN ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ ก็เราก็ใส่ PIN อีกรอบนะครับ หลังจากนั้นบนเครื่องจะขึ้นว่า write down your recovery phrase นี่เป็นคำ 24 คำที่ใช้ในการกู้ข้อมูลในกรณีที่เราทำ Ledger หาย หรือ Ledger ของเราเสียนะครับ คำศัพท์ 24 คำนี้สำคัญมาก ห้ามทำการถ่ายรูปหรือว่าจดในคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องจดลงบนกระดาษเท่านั้น และที่สำคัญห้ามทำหาย ในกล่องอุปกรณ์จะมีกระดาษให้เราจดอยู่ 3 ใบนะครับ เมื่อพร้อมจดแล้วก็เลื่อนไปทางขวา แล้วก็จดไล่ทีละคำจนครบทั้งหมด 24 คำ เมื่อจดเสร็จแล้วก็กด 2 ปุ่มพร้อมกัน ต่อไปเราจะต้องทำการ confirm 24 คำที่เราจดว่าจดไว้ถูกต้องไหม ให้กดเลื่อนไปเรื่อยๆ จนเจอคำที่เราจดไว้ แล้วก็กดเลือก ไล่ทำไปเรื่อยๆ ตั้งแต่คำที่ 1 ถึงคำที่ 24 เมื่อใส่ครบถูกต้องแล้ว 24 คำ ก็กด 2 ปุ่มพร้อมกัน บนหน้าจอตัวเครื่องจะขึ้นว่า Your device is ready กดขวาเพื่อไปที่ Access Dashboard และกด 2 ปุ่มพร้อมกัน ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำการ install application โดยขั้นตอนนี้เราจะต้องเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ และก็ทำผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือ ขั้นตอนที่ 2 ติดตั้งโปรแกรม Ledger Live บนคอมพิวเตอร์หรือมือถือ ให้เข้าไปที่ ledger.com/start ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Ledger Live ลงบนคอมพิวเตอร์ พอติดตั้งเสร็จแล้วให้เราทำการต่อ Ledger Nano X เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา โดยใช้สายที่อยู่ในกล่องนะครับ เมื่อต่อกันแล้วให้เรากด Allow Ledger Manager ที่ตัวอุปกรณ์ Ledger ถึงขั้นนี้ Ledger ของเราได้ทำการต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะติดตั้งโปรแกรมที่ใช้ในการเก็บเหรียญต่างๆ ขั้นตอนที่ 3 Install Application ผ่าน Ledger Live ขั้นตอนนี้เราจะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเหรียญที่เราต้องการจะเก็บ เปิดโปรแกรม Ledger Live ในคอมพิวเตอร์ จากนั้นกดปุ่ม Install ทางด้านขวาของเหรียญที่เราต้องการจะเก็บ ซึ่ง Ledger Nano X จะมี Memory ที่ใหญ่พอที่เราจะสามารถทำการ install ได้หลาย ๆ เหรียญ ผมใช้คำว่าเก็บเหรียญ แต่จริง ๆ แล้วเหรียญของเราเนี่ยอยู่บนบล็อกเชน Ledger เป็นอุปกรณ์ที่เก็บคีย์ที่แสดงความเป็นเจ้าของของเหรียญของเราเฉยๆ คนละอย่างกับการเก็บไฟล์ใน Flash Drive นะครับ ขั้นตอนที่ 4 การสร้าง Account เพื่อเก็บเหรียญต่างๆ ก่อนอื่นให้ทำการต่อ Ledger Nano X เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็เปิดโปรแกรม Ledger Live ในคอมพิวเตอร์ เราจะเข้ามาที่หน้า Manager จากนั้นให้กดไปที่ Portfolio ด้านบนซ้าย กดปุ่ม Add Account เลือกคริปโตที่เราต้องการเก็บ เช่น Bitcoin นะครับ กด Continue กด 2 ปุ่มพร้อมกันที่ตัว Ledger ตรงนี้จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะได้ Account มาแล้วสำหรับเก็บ Bitcoin กดไปที่ Account ก็จะเห็นมี Bitcoin Account ขึ้นมา ถ้าเราต้องการทำการรับเหรียญก็กดไปที่ตรงปุ่มตรงนี้ มีคำว่า Buy กับ Receive กดไปที่ Receive Continue เราจะเห็น address ขึ้นมาบนหน้าจอ ให้เรา double check address ที่อยู่บน Ledger Nano ว่าตรงกันนะครับ นั่นเป็น address สำหรับการรับเหรียญ จากนั้นให้เรากดปุ่มขวาที่ Ledger Nano แล้วก็กด 2 ปุ่มพร้อมกันเพื่อทำการ approve กดปุ่ม Done บนคอมพิวเตอร์ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการต่อ Ledger เข้ากับ Yoroi Wallet เพื่อทำการเก็บเหรียญ ADA นะครับ ก่อนอื่นเปิด Yoroi Wallet กดไปที่ Add New Wallet เลือก Connect to Hardware Wallet กด Cardano เลือก Ledger Hardware Wallet เลือก Shelly Era Wallet ด้านล่างนะครับ คราวนี้ให้มาดูที่ Ledger ของเรานะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา ใส่ PIN code พอใส่ PIN code เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ Cardano กด 2 ปุ่ม กลับไปที่คอมพิวเตอร์ กด Next กด Connect เลือก Ledger Nano X บน Ledger ของเราจะขึ้นคำว่า Export Public Key นะครับ กดโอเค กด Confirm กลับไปที่คอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่ง เราจะต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกที่ Ledger Nano X กลับมาที่ Ledger กดไปที่ Export Public Key อีกครั้งหนึ่ง แต่นี้เป็นสำหรับ Byron Account นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ กด Confirm กลับไปที่คอมพิวเตอร์ มันจะให้เราตั้งชื่อ wallet นะครับ เราก็ตั้งชื่อ wallet ตั้งเสร็จแล้วกด save เราก็จะได้ wallet อันใหม่มาสำหรับเก็บเหรียญ ADA นะครับ แต่ในนี้จะเห็นว่าผมมีอยู่แล้ว 5 ADA เพราะว่านี่ผมเคยสร้างไว้แล้วใน Ledger ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นของเพื่อนๆที่เพิ่งสร้าง ตรงนี้ก็จะเป็น 0 ADA นะครับ วิธีการใช้งานเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการส่งเหรียญ รับเหรียญ หรือว่าดู address รวมถึงวิธีการกด delegate เพื่อทำการ staking จะต่างกันเพียงอย่างเดียวตรงที่ว่า ทุกๆ transaction ที่เราจะทำแทนที่จะใช้ spending password เราจะต้องมากด confirm ที่ตัว hardware wallet แทน เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ สมมติว่าเราจะ delegate เลือก pool เสร็จแล้วกด delegate ตรงนี้จะเห็นว่าไม่มีช่องให้ใส่ spending password เหมือนแบบปกติ ให้กดคำว่า delegate continue กลับมาดูที่ตัว ledger ของเรานะครับ จะขึ้นว่า start new transaction ถ้ากดไปทางขวาก็จะขึ้นว่า reject ให้เราเลือก start new transaction นะครับ Transaction fee 0.17 ADA กดโอเค กดโอเค กดต่อนะครับ แล้วก็กด confirm registration มันจะขึ้น detail ต่างๆให้ ตรงนี้ก็กดโอเคต่อไปได้เลยครับ แล้วก็ confirm delegation confirm transaction กลับไปดูที่หน้าจอตรงนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับว่า successfully delegated ก็คือเราได้ทำการ stake เรียบร้อยแล้ว ผ่าน Yoroi Wallet ที่ผูกกับ Ledger Nano X ก็จะเห็นว่าจาก 5 ADA นะครับ ก็จะเหลือ 2.82 ADA ก็คือมีตัวมัดจำอยู่ 2 ADA นะครับ แล้วก็ 0.17 กว่าๆเป็นค่า transaction fee ก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการ Set up Ledger Nano X เข้ากับ Yoroi Wallet ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือเข้ามาถามในกลุ่ม Facebook หรือในกลุ่ม LINE ที่ให้ไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ